อั้ม พัชราภาเผยปัจจัย5อย่างในชีวิตเจอพี่เอถามกลับจุกๆแล้วผู้ชายล่ะ แน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้สำหรับอั้ม พัชราภาชัยเชื้อซุปตาสาวแถวหน้าของเมืองไทยที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายสิบปีฝากผลงานสร้างชื่อไว้มากมายแม้จะมีดาราดาวรุ่งดวงใหม่ผุดขึ้นมาอย่างกับดอกเห็ดแต่กระแสตัวมัมตัวแม่ก็ยังอยู่ไม่มี drop ทุกวันนี้ยังมีงานเข้ามาให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอดส่วนสถานะหัวใจก็ยังโสดไม่รู้ว่าสนิทไหม หลังจากเลิกเรากับหวานใจไฮโซตระกูลดังสาวอั้มก็กลับมาให้เวลากับครอบครัวเหล่าน้องหมา รวมถึงเหล่าแก๊งเพื่อนสนิทล่าสุดอั้ม พัชราภาได้เผยคลิปถามตอบแบบตัวแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตติดแกลมพร้อมเผยถึงปัจจัยที่5สไตล์อั้มซึ่งก็มีเงินกระเป๋าเครื่องสำอางน้ำหอมอีกอย่างคิดไม่ออกงานนี้เจอพี่เอสวนถามขึ้นมาทันทีว่าไม่เห็นจะมีผู้ชายเลยด้านสาวอั้มก็ตอบกลับอย่างไวว่าผู้ชายเป็นปัจจัยที่6ไหมผู้ชายเป็นปัจจัยที่6แบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสละโสดให้แฟนๆได้ลุ้นบ้างนะ